สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่วงเย็นๆเหมือนเดิมนะคะ มาพบกับเนเน่อีกแล้วนะคะ เนเน่จะพาชมรถที่เข้ามาใหม่ลูกค้า วันนี้นะคะเราติดจองไปทั้งหมด 3 คันนะคะ ลูกค้าแล้วก็จัดส่งไปทั้งหมด 5 คันรัวๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าคันไหนยังเหลือบ้างนะคะ B คันนี้นะคะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ B คันนี้ก็ยังอยู่นะคะ เป็น B 2140 SU นะคะ SU นี่คือเป็นตัวใหม่นะคะ ลูกค้า เอ้ย S เฉยๆไม่เติม U ให้เขาอีก อันนี้เป็น 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะ ลูกค้า ราคานะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ในราคา 210,000 บาทนะคะ ดาวที่ 60,000 เท่านั้นเองนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นโครงกันอ้อยนะคะ แล้วก็เป็นโรตารี่ 80 เซนนะคะ เป็นโรตารี่ 80 เซนติเมตรนะคะ ก่อนที่ได้ 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้า เลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 533 ชั่วโมงนะคะ 533 ชั่วโมงนะคะ สวยๆนะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ ใครที่มองหารถเข้าล่องอ้อยนะคะ น้องแนะนำเลยนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นถัดมาอีกนะคะ เป็น L32 นะคะ 32 คันนี้ยังอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ยังชมคลิปนะคะ ก็จะเจอนะคะอันนี้เป็น L3218 SP นะคะ คันนี้นะคะน้องขายในราคา 360,000 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นรถเงินสดนะคะ 300,000นะคะ 360,000 บาทได้อะไรบ้างนะคะ ได้บันมีดดันดิน่านะคะ แล้วก็เป็นผานพวนหลังนะคะ อันนี้ถ้าใครไปใช้ในงานไร่งานนานี่คือตอบโจทย์ดีมากนะคะ เช่นเอาไปตัดหญ้านะคะ งานนานะคะ อย่างนี้เหมาะสม ผานยังสวยๆอยู่นะคะ ลูกค้า คันนี้เลขไมล์ที่ 600 ชั่วโมงนะคะ สวยๆนะคะ ถัดมานะคะเป็น New Holland นะคะ New Holland คันนี้นะคะ New Holland เป็น GT 3.50 นะคะ หรือว่า 50 แรงม้านะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมแบบนี้นะคะ หาได้ยากมากเลยนะคะ ขายในราคา 630,000 บาทนะคะ ดาวที่ 130,000 บาทนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ที่ 2,000 ชั่วโมงนะคะ 2,000 ชั่วโมงนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 130,000 บาทนะคะ ลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 63 ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 63 อุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นมีดเดนดิน่าแล้วก็เป็นผานพวน5นะคะ อันนี้คือติดกับตัวรถมาให้นะคะ คันต่อไปนะคะ เดี๋ยวพาดูกันแบบยาวๆเลยเนาะ คันต่อไปนะคะเป็น L4018 SP นะคะ L4018 SP นะคะ คันนี้นะคะในราคา 480,000 บาทนะคะ คันนี้ในราคา 480,000 บาทนะคะ ดาวเพียง คันนี้ดาวที่ 80,000 นะคะ ดาวที่ 80,000 บาทนะคะ ลูกค้า ดาว 80,000 นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ผานที่ติดกับตัวรถเป็นผานพวน5นะคะ ลูกค้า อันนี้คือเราตรวจเช็คให้ฟรีนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น L36 นะคะ L3618 SP นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 58 ค่ะลูกค้า จดทะเบียนใช้งานปี 58 นะคะ ราคาตามสภาพอยู่ที่ 325,000 บาทนะคะ เป็น 36 SP นะคะ 36 ตัวใหม่นะคะ ราคาอยู่ที่ เอ้า ขออภัยค่ะลูกค้า คันนี้มันเป็น 30 หนูก็มองผิดนะคะ 30 นะคะ ลูกค้า เป็น L3008 นะคะ เป็นรถ ปี 58 นะคะ ลูกค้า เป็นรถปี 58 นะคะ คันนี้ขายตามสภาพอยู่ที่ 230,000 บาทเท่านั้นเอง 230,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็เป็นใบมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานหลังนะคะ เก็บรายละเอียดอยู่นี้ คันนี้อยู่ที่ 240,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นผานพวน5นะคะ ลูกค้าผานยังสวยๆอยู่เลยนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ เป็น L30 นะคะ หรือว่า 30 แรงม้านะคะ อันนี้จะเป็น L5018 SP นะคะ รถเราจะจอดไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราให้ลูกค้าลองเนาะ ลูกค้าลองขับดูแล้วก็จะเอามาเก็บไม่ตรงที่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่ารถร้านเราเยอะไม่มีที่จอด อันนี้จะเป็น L5018 SP นะคะ คันนี้สามารถปรับฐานกระทะล้อได้นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ลูกค้า เป็นตัวใหม่นะคะ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ ไม่มีกุญแจดูเลขไมล์อีกละ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ไม่ถึงพันชั่วโมงนะคะ ไม่ถึงพันชั่วโมงนะคะ เป็น L5018 SP นะคะ ราคา 580,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้ยางหลังสวยมากนะคะ ลูกค้ายางหลังใหม่เลย คันนี้ยางหลังใหม่นะคะ ยางหน้าก็ยังสวยอยู่ ราคานี้นะคะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ได้ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นผานหลังให้ด้วยนะคะ ตรวจเช็คให้ฟรีค่ะ ลูกค้าส่งฟรี 400 กิโลแรกนะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์ถึง 1 ปีเต็มนะคะ อันนี้มาพร้อมกับผานพวน6ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย มาดูคันต่อมานะคะ คันนี้เป็น L5018 SP นะคะ KIS หรือว่าระบบ KISS นะคะ มี GPS ในตัวนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 64 ค่ะลูกค้า คันนี้น้องจัดราคารัวๆให้เลยนะคะที่ 570,000 บาทนะคะ ลูกค้า 570,000 บาทนะคะ ดาวที่ 60,000 เท่านั้นเองนะคะ ดาวที่ 60,000 นะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ลูกค้าเป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพวนหลังนะคะ ตรวจเช็คให้ฟรีนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีนะคะ 200 จุดนะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์ถึง 1 ปีเต็มนะคะ ผานพวน 6 เหมือนกันค่ะลูกค้า อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ฟรีขนส่งเช่นเคย 400 กิโลเมตรแรกนะคะ แล้วก็ 36 นะคะ 36 มันจอดอยู่นี่เอง เมื่อกี้น้องอาจสับสนนิดนึงนะคะ ไม่ได้มองเลขชัดนะคะ อันนี้ 3608 SP นะคะ คันที่น้องว่านะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 58 ค่ะลูกค้า ราคาตามสภาพนะคะอยู่ที่ 325,000 บาท แค่นั้นเอง 325,000 บาทนะคะ เก็บสภาพอยู่ที่ 360,000 บาทนะคะ ลูกค้า 360,000 บาทนะคะ ฟรีอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าเป็นผานหลังด้วยนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีเช่นเคยค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ 36 คันนี้นะคะ เป็นตัว SP นะคะ ใช้งานปกติค่ะ เจ้าของเดิมเอามา turn เป็น 50 SP นะคะ อันนี้นะคะหรือว่าคันท่อดังนะคะ คันนี้น้องขายในราคา 530,000 บาทนะคะ ลูกค้า 530,000 บาทนะคะ เปลี่ยนยางหลังให้ใหม่ค่ะ ชมก่อน เปลี่ยนยางหลังให้ใหม่นะคะ ยางหลังใหม่นะคะ ยางหน้ายังใช้งานได้อีก 70% เป็นตัว DT นะคะ ติดพร้อมกับท่อดังนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 1,900 นะคะ ลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 62 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เป็นผานพวน 6 นะคะ ลูกค้า ผานพวน 6 แล้วก็ใบมีดดันดินหน้านะคะ ช่วงหลังสวยค่ะ รอยมาร์กยังอยู่นะคะ ลูกค้ารอยมาร์กยังอยู่นะคะ รอยมาร์กยังไม่ได้แกะเลย เก็บรายละเอียดให้ฟรีค่ะลูกค้าเช่นเคยนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ตรวจเช็ครั่วซึมระบบไฟนะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์ถึง 1 ปีเต็มนะคะ ฟรีส่งเรื่องนะคะ ฟรีค่าขนส่งอีก 400 กิโลเมตรแรกนะคะ คันนี้นะคะ L5018 SP เหมือนกัน คันนี้น้องขายในราคา 525,000 บาทนะคะ ดาวที่ 45,000นะคะ คันนี้เป็นรถทะเบียนแท้เอ้ย <laughs> จิกัดลิ้นจะคล้องแล้ว เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 61 นะคะ ลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 61 นะคะ เล็บใบมีดเหลือเยอะค่ะ ยางหน้าใหม่นะคะ อันนี้คือฟรี ยังไม่มีการตัดท่อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไม่มีการตัดท่อนใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือสภาพเดิมๆค่ะยางหลังสวยค่ะ เลขไมล์ที่1,600นะคะคันนี้เลขไมล์ที่1,600นะคะอุปกรณ์ที่ได้ใบมีดดันดินหน้าผานหลังนะคะคันนี้จะติดกับผาน6เหมือนกันนะคะลูกค้าผานพวน6นะคะเป็นผาน HD 246F นะคะ F Very Plus นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะใช้เงินดาวเพียง 45,000 นะคะไม่ต้องบวกเพิ่มตอนนี้50คันน้องมีหลายคันนะคะ50แรงนะคะน้องมีหลายคันนะคะเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีฟอร์ดด้วยนะ อันนี้รถเกี่ยวคันนี้เดี๋ยวไปเรื่อยๆชมไปทีละคันนะคะรถฟอร์ดคันนี้นะคะขายตามสภาพอยู่ที่ 390,000 บาทเท่านั้นเอง 390,000 บาทนะคะเป็น DC 70G นะคะคูโบต้านะคะใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Ford T อันนี้เป็น Ford T6 นะคะลูกค้า Ford T6 นะคะราคา 240,000 นะคะ 240,000 นะคะอุปกรณ์ที่ได้ใบดันผาหลังเหมือนกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Ford T3 นะคะ6610นะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็ใบดันมีดใบดันหน้าแล้วก็ จะเป็นผานหลังเหมือนกันนะคะ เป็นผาน6เนาะฟอร์ดคันนี้เป็นผาน6นะคะลูกค้า ขายตามสภาพนะคะที่ 220,000นะคะลูกค้าท่านใดสนใจก็มาชมรถได้นะคะ แล้วก็มีราคาเก็บรายละเอียดให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น M85 นะคะลูกค้าท่านใดที่มองหารถใหญ่นะคะหรือว่าพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ เป็น M85 นะคะ M8540 นะคะคันนี้เป็นรถปี61นะคะลูกค้าเป็นรถปี61ขายในราคา 890,000 นะคะ 890,000 ดาวที่ 90,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าดาวที่ 90,000 บาทนะคะ สภาพเดิมๆนะคะสีเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะอันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะลูกค้า อันนี้คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะอันนี้ยางหน้าเหลือเยอะนะแต่ว่ามันติดโคลนเฉยๆลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารุ่นใหญ่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ติดไปพร้อมกับผานพวน7นะคะ ผานพวน7นะคะลูกค้า เครื่องข้างหลังแห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มนะคะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะโทรสอบถามได้เลยนะคะที่ 0942640798 0981255301 0858529515 นะคะโทรเบอร์ไหนก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็น L34 ค่ะลูกค้า L34 นี่คือเป็นรถตัวเดิมของเรานะเป็น L3408DT นะคะคันนี้ราคาตามสภาพน้องให้ที่ราคา 150,000นะคะไม่มีใบมีดนะคะลูกค้า เก็บรายละเอียดอยู่ที่ 210,000 บาทนะคะอุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นใบมีดดันดินหน้าเป็นผานหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ L4018 SP ดูรถก่อน คันนี้เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 63 นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนใช้งานปี 63 ราคาอยู่ที่ 45,000 บาท เอ้ย 450,000 บาท โอ้ยเซี่ยวกับว่าผิดขออภัยหลายๆ 450,000เด้อจ้าเด้อ 450,000ดาวที่ 60,000เนาะ ดาว 60,000ค่ะ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 60,000นะคะ ผ่อนสบายสบายเลยนะคะ ปีที่แสนต้นๆนะคะ งวดรายเดือนแค่ 2,000 นะคะ ลูกค้า L4018 SP นะคะ คันนี้ รองรับน้ำมัน B20 ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี L36 L36 นะคะ ราคาตามสภาพอยู่ที่ 250,000นะคะ เป็น 36 ตัวDT ค่ะ อยู่ที่ 250,000นะคะ ลูกค้า สวยๆเลย สำหรับ L34 คันนี้นะคะ L34 คันนี้มีใบมีดดันดินหน้านะคะ เป็น L3408DT นะคะ ใบมีดดันดินหน้าผ่านหลังนะคะ คันนี้ถ้าเก็บรายละเอียดให้อยู่ที่ 200,000 บาทถ้วนนะคะ เป็นรถปี 50 นะคะ ลูกค้า อันนี้คือสภาพเดิมๆ ตามสภาพอยู่ที่ 170,000 บาทค่ะ แล้วก็คันนี้เป็น L45 นะคะ L4508DI นะคะ คันนี้เป็นรถปี 52 นะคะ ลูกค้า <coughs> อันนี้เราเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆ ในราคา 230,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ไปผ่านพวนหลังไปด้วยนะคะ เป็นผ่าน 6 นะคะ เป็นผ่าน 6 นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เก็บรายละเอียดอยู่ที่ 250,000ค่ะ ลูกค้า ใครที่ชอบรถรุ่นนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้จะเป็นพี่ใหญ่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น M7040 นะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 55 นะคะ รถจดทะเบียนใช้งานปี 55 นะคะ น้องขายในราคา 650,000 บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้ 650,000 บาทนะคะ เก็บรายละเอียดแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ได้เป็นผานบุกเบิก 3 นะคะ อุปกรณ์ที่ได้เป็นผานบุกเบิก 3 นะคะ ลูกค้า รถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ ในราคา 650,000นะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 55 เล็บใบมีดแต่งด้วย สวยมาก สำหรับ L5018 SP DT คันนี้นะคะ ขายในราคา 200,000 เอ้ย กะว่าไปเนาะขายในราคา 525,000 บาทนะคะ 525,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นผานพวน6ได้เป็นผานพวน6นะคะ ลูกค้า ข้างหลังแห้งนะคะ ยางหน้าใหม่ ตรวจเช็คให้ฟรีนะคะ ขนส่งฟรี 400 กิโลเมตรแรกนะคะ คันนี้ใช้เงินดาวเพียง 45,000 นะคะ ลูกค้า 45,000 รับรถหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นรถปี 62 ค่ะลูกค้า สวยๆ สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ หาได้ยากมากนะคะ อันนี้คือเดิมทุกจุด แล้วก็จะมี 40 SP นะคะ 40 SP เอ้ย 47 SP นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 57 นะคะ ลูกค้า จดทะเบียนใช้งานปี 57 นะคะ สภาพเดิมๆ น้องขายในราคา 400,000 บาทถ้วนนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ เป็นผานบุกเบิกสีนะคะ ผานบุกเบิกสีแล้วก็เป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ เก็บรายละเอียดอยู่ที่ 430,000 บาทนะคะ ลูกค้า ใหม่เจี๊ยบเลย แล้วไปดูคันต่อไปนะคะ วันนี้เราจะรีวิวเสร็จง่ายไหมก็ไม่รู้นะคะ ลูกค้าดูรถข้างล่างนะคะ ข้างล่างเหลืออีกเยอะนะคะ ข้างล่างเหลืออีกเยอะนะคะ แล้วก็มีบางคันก็ติดจองไปแล้วเนาะ คันนี้นะคะ ที่เห็นกระทะดำแบบนี้คือน้องยังไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เขาสวยมากเลย อันนี้เป็น L5018 DT ค่ะ เป็นรถปี 63 ค่ะลูกค้า คันนี้ขายในราคา 530,000 บาทนะคะ 530,000 บาทนะคะ คันนี้ดาวที่ 55,000 ค่ะ 55,000 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราเก็บสีช่วงล่างให้ใหม่ แล้วก็ล้างกระทะล้อให้ใหม่นะคะ เลขไมล์อยู่ที่1,000 กว่าชั่วโมงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อุปกรณ์2ชิ้นเช่นเคยค่ะ เล็บใบมีดเหลือเยอะ อันนี้จะเป็นรถลงหนานะคะ คิดว่า อันนี้เป็น 50 SP นะคะ 50 SP คันนี้เป็นปี 65 นะคะ เป็นปี 65 นะคะ ราคาที่ 560,000 บาทนะคะ ดาวที่ 25,000 นะคะ ดาวที่ 25,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็น MU57 นะคะ MU57 เป็นรถที่ใช้งานที่คนอยากใช้งานเยอะมากนะคะ คันนี้ราคา 720,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 62 นะคะ ลูกค้า ยางหน้าใหม่นะคะ ดาวที่ 100,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ฟรีเก็บรายละเอียดนะคะ ฟรีขนส่งนะคะ ฟรีตรวจเช็คนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย 40 คันนี้ติดจองแล้วเนาะ ติดจองไปแล้ว เหลือ MU49 นะคะ 49 คันนี้เป็นรถเงินสดนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 63 ค่ะ ราคาที่ 590,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากผ่อนกับธกส.ก็ได้นะคะ โรงงานได้หมดนะคะคันนี้ สภาพเดิมๆสวยทุกจุดนะคะ ในราคา 590,000 บาทนะคะ ฟรีเก็บรายละเอียดเหมือนกันค่ะ ใบดันผันหลังฟรีเช่นเคย อ้าวว่าจะรีวิว MU55 2คันนี้ติดจองไปแล้วนะคะ ลูกค้าติดจองไปหมดแล้วเด้อ สองคันนี้ติดจองหมดแล้วนะคะ เหลืออีกคันหนึ่งเนาะ เหลือคันนี้นะคะ คันนี้เป็น L4018DT นะคะ คันนี้ขายเป็นเงินสดนะคะ ในราคา 385,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 60 ค่ะ เป็นรถปี 60 นะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจ 40 แรงราคาถูกนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นเงินสดลูกค้าสามารถผ่อนกับธกสโรงงานได้หมดนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ราคานี้เก็บรายละเอียดให้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นใบมีดดันดินหน้าเป็นผานหลังเหมือนกันนะคะ สนใจนะคะรถรุ่นไหนนะคะรถที่ร้านเรานะคะยังมีข้างหลังที่น้องอัปเดตยังไม่จบนะคะ อันนี้ก็คือเวลามันเยอะไปแล้วนอกจาก20 นาทีแล้ว ถ้าสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 0942640798 0858529515 นะคะสำหรับวันนี้น้องก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่รับชมน้องนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีจ้า